กรณีครูบาน้อยพระยาวิชัยภิกขุวัดถ้ำเชตวันต่อสันทาอำเภอนาน้อย จังหวัดน่านได้ละสังขารอย่างสงบ ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวในวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2566 วันนี้เราจะมาย้อนเปิดธุดงค์วัตระและประวัติครูบาน้อยกันเรื่องราวตั้งแต่วัยเยาว์ในเว็บไซต์ครูบาน้อยพระยาวิชัยภิกขุ ว่าเมื่ออายุ 8 ขวบก็เริ่มสวดมนต์พยายามท่องคาถาชินบัญชรเป็นเด็กที่ไม่ชอบยิงนกตกปลาชอบ นั่งสมาธิในห้องพระคนเดียวเงียบๆ เมื่ออายุ 12 ปีหลังจากเรียนจบป.6 ก็ขออนุญาตพ่อแม่บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดนาแดงแต่ตั้งมั่นว่าจะก้าวเข้าสู่ร่วมผ้ากาสาวพัดเดินบนเส้นทางของบรรพชิตตลอด
ท่องเสขีวัด75เพื่อเป็นลูกศิษย์วัดเบญจมบพิตร ขณะที่เรียนพระปริยัติธรรม ครูบาน้อยในขณะนั้นได้ยินกิตติศัพท์ของพระครูบาเจ้าบุญชม ญาณสังวโรแห่งวัดพระธาตุดอนเรือง เมืองพงประเทศพม่า จึงคิดจะไปถวายตนเป็นศิษย์ศึกษาธรรม แต่สถานการณ์บ้านเมืองของประเทศพม่ากำลังเดือดร้อน แต่ความตั้งใจกลับต้องยุติลง ด้วยคำขอร้องจากบุพการีที่อยากให้ข้าพเจ้าเรียนปริยัติธรรมต่อ จึงต้องเดินทางจากจังหวัดน่านเข้าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม พระอารามหลวงประจำรัชกาลที่ 5 กรุงเทพมหานคร หากพระเณรรูปใดจะเข้าอยู่ภายในสังกัดได้ศึกษาเล่าเรียนที่วัดนี้ ต้องท่องเสขีวัด75 และสามเณรสิกขา ต่อหน้าพระผู้ใหญ่ให้ได้ และครูบาน้อยก็เป็นเพียงหนึ่งในสอง สามเณรที่ผ่านการทดสอบตั้งแต่ครั้งแรก ได้เป็นนักเรียนที่อายุน้อยที่สุดของห้องเรียนเรียนปริยัติธรรมในชั้นประโยคปท.5 ยอมสอบตกเพื่อศึกษากรรมฐานธุดงค์ ระหว่างที่ยอนปท.5 ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวราราม ครูบาน้อยพบว่าตนเองยังมีความตั้งใจจะออกปฏิบัติธรรม และไม่ชอบความวุ่นวายในเมืองหลวง จึงพยายามค้นคว้าวิธีปฏิบัติ จนได้ยินชื่อของพระครูบาอินทร์แห่งวัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูนจึงคิดอยากไปศึกษาปฏิบัติธรรมอยู่กับท่าน จึงนั่งพิจารณาระหว่างสอบผ่านกับสอบตก ถ้าสอบผ่านชั้นปท.5 จะต้องถูกบังคับให้เรียนต่อปท.6 แต่ถ้าสอบตกก็จะเป็นข้ออ้างในการยุติการเรียนและออกปฏิบัติธรรม ภายหลังสอบเสร็จจึงเข้ากราบลาพระอาจารย์และอำลาวัดเบญจมบพิตรแล้วมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดลำพูนเพื่อออกศึกษากรรมฐานธุดงค์ ตามที่ได้ตั้งใจไว้ และเดินทางไปยังวัดสันป่ายางหลวง พร้อมถวายตัวเป็นศิษย์ศึกษากรรมฐานต่อครูบาเจ้าอินทร์ปัญญาวัฒโน นับเป็นปฐมอาจารย์องค์แรกที่ประสาทพระกรรมฐานให้แก่ครูบาน้อย ต่อมาครูบาน้อยได้เดินทางไปวัดห้วยบง อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน เพื่อขอปฏิบัติกรรมฐานอีก จนได้ทราบข่าวดีว่าครูบาเจ้าบุญชุ่มได้เข้ามาจำพรรษาที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย จึงได้กราบลาพระครู และมุ่งหน้าเดินทางไป จังหวัดเชียงรายทันทีกระทั่งได้พบครูบาบุญชุ่มตามตั้งใจจริง แต่ยังไม่ได้ถวายตัวเป็นศิษย์ในขณะนั้นทันที เว็บไซต์ ครูบาน้อย พระยานวิชัย ภิกขุ ถวายตนเป็นศิษย์ครูบาบุญชุ่ม นักบุญล้านนา หลังจากแยกทางกับครูบาบุญชุ่ม หลังจากนั้นครูบาน้อยก็ใช้ชีวิตกับการธุดงค์เรียนรู้รับประสบการณ์กับโลกอันกว้างใหญ่ไพศาล โดยครูบาน้อยเล่าว่าธรรมะเป็นสิ่งที่เลิศที่สุด ใจที่บริสุทธิ์คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ความรู้บางอย่างอาจไม่มีสอนในโรงเรียนหรือมหาลัยใดๆในโลก หรือจารึกเป็นตัวอักษรอยู่ในตำราเล่มใด แต่หากเราท่านผู้ที่ต้องการศึกษาพึงเรียนรู้ด้วยตนเองจากชีวิตจริงของตนและประสบการณ์ที่เป็นเสมือนตำราที่ไร้อักษรเล่มใหญ่ของตนเอง จนกระทั่งได้ปลีกวิเวกที่ดอยแม่ปังนางแลครูบาสม ลูกศิษย์ครูบาเจ้าบุญชุ่มได้มารับตัวไปที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และได้พบกับครูบาบุญชุ่มอีกครั้ง จนได้ถวายตัวเป็นศิษย์เรียนรู้ความหมายของคำว่าผู้ให้จากครูบาบุญชุ่ม แต่โอกาสที่ได้เรียนรู้ก็อยู่ไม่นาน เมื่อได้รับการติดต่อให้นิมนต์ให้กลับ จังหวัดน่านเพื่อสร้างพระธาตุบนดอยม่อนวัดให้สำเร็จ สร้างพระธาตุเสร็จเพียงอายุ 17 ปี ครูบาน้อยในวัย 17 ปี ได้จัดหาทุนทรัพย์จากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาได้เงินก้อนแรก 160,000 บาท สร้างพระธาตุศรีสังฆรัตนคีรี บนดอยม่อนวัด จังหวัดน่านจนสำเร็จในเวลา 7 เดือน ถือเป็นที่แรกที่พิสูจน์กำลังใจและความสามารถบนเส้นทางแห่งการสร้างบารมีที่สามเณรอายุ 17 ปี รับภารการเป็นผู้นำทุกอย่าง ลบคำสบประมาทของคนอื่น หลังสร้างพระธาตุเสร็จ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสุงฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ก็ทรงประทานพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุในองค์เจดีย์และได้ทำการยกฉัตรฉลองสมโภชขึ้น ในวันที่ 9 ธันวาคม 2550 ถูกบีบออกจากวัดเดินหน้าปฏิบัติธรรมต่อ เมื่อปฏิบัติภารกิจแรกสำเร็จ ครูบาน้อยก็ถูกบีบให้ออกไปจากวัด โดยท่านเดินทางออกจากวัดตั้งแต่เช้ามืดมิได้ร่ำลาหรือบอกให้ใครทราบเลยแม้แต่พ่อแม่และญาติญาติตั้งใจมุ่งเดินทางตามลำพัง โดยหวังจะกลับไปศึกษาธรรมต่อกับครูบาบุญชุ่มแต่ระหว่างทางได้ยินกิตติศัพท์การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของครูบามหาป่านิกร เสโน จึงตัดสินใจมุ่งหน้าสู่วัดพระธาตุแก่งสร้อย อำเภอสามเงา จังหวัดตากเพื่อขอถวายตัวเป็นศิษย์ครูบามหาป่านิกร เสโน หลังจากปฏิบัติธรรมกับครูบานานพอสมควรก็กราบลาครูบาเพื่อไปหาครูบาบุญชุ่มตามตั้งใจอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้กลับไปหาครูบาบุญชุ่มตามตั้งใจเพราะญาติโยมจากจังหวัดน่านมาตามกลับให้จำวัดพระธาตุศรีสังฆรัตนคีรีและเลือกปฏิบัติธรรมณท่าเชตวัน ยามใดที่ว่างจากภารกิจการงาน ครูบาน้อยจะปลีกตัวออกปฏิบัติธุดงค์กรรมฐานในที่ต่างๆและพักอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ตามโอกาสเช่นอำเภอลี้จังหวัดลำพูน อำเภอแม่แตง อำเภอแม่ริมยอดดอยภูโอกจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็กลับมาพระธาตุศรีสังฆะตามโอกาสและเวลาจะเอื้ออำนวย อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2552 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณ พัทธสีมาวัดสันทะ ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านได้รับนามฉายาว่ายานวิชโยภิกขุ ครูบาน้อยเริ่มปฏิบัติธรรมโดยปลีกวิเวกตัดขาดจากโลกภายนอกณ วัดถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อยตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2557 ถึง 15 ตุลาคม 2560 รวมเวลากว่า 3 ปี โดยครูบาน้อย ฉันอาหารเพียงหนึ่งมื้อ ซึ่งเป็นอาหารมังสวิรัติ เปิดพินัยกรรมครูบาน้อย ฌาปนกิจให้เสร็จใน1วัน เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 เวลา 0:49 น.ที่ผ่านมา ครูบาน้อยได้ละสังขารด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว โดยมีกำหนดประกอบพิธีถวายเพลิงศพในวันที่ 31 สิงหาคม เวลา 20:09 น.สิริอายุ 34 ปี ตามเจตนารมณ์ที่ปรากฏในพินัยกรรมการถวายเพลิงสรีระสังขารครูบาน้อย เป็นไปตามพินัยกรรมที่ครูบาน้อยได้เขียนไว้ล่วงหน้าเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2566 โดยเพจ Facebook ประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านได้เปิดพินัยกรรม คำสั่งเสียของครูบาน้อยว่าห้ามอาบน้ำศพ ห้ามเปลี่ยนผ้า ห้ามชันสูตรห้ามเรี่ยไรบริจาค ห้ามเอารูปไปหากินกับญาติโยม ห้ามประดับดอกไม้ ผ้าโยง และให้ดำเนินการถวายเพลิงสรีระสังขารในวันเดียวกัน ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา 20:09 น.ณ วัดถ้ำเชตวัน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน
นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการสงฆ์ไทย และพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศครูบาน้อย เป็นพระภิกษุผู้มีเมตตาธรรมสูง ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พุทธศาสนิกชนตลอด ระยะเวลาที่ ดำรงสมณเพศ ท่านได้อุทิศตน เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และสังคมมาตลอดเอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยครับ สนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร 0992863083 หรือ 088609 883